สวัสดีค่ะ วันนี้มาพาครอบครัวมาทานข้าวที่โรงแรมข้างๆบ้านนะคะ อากาศดี วันนี้อากาศดี เรือจอดเต็มเลย น้ำลงนะคะ นี่มา เมื่อกี้นี่คนเยอะมาก คนหนีหมดละ คนกลับหมดบ้านหมดละค่ะ อากาศดีมากวันนี้ ก็เลยพามาชมวิวข้างนอกค่ะ ครอบครัวก็อยู่ในห้องอาหารเต็มเลยอยู่ข้างในนะคะ อ้าว how are you? How are you? Hello. Hello. She remember you?
Yeah, we're going to the pirate ship.
Really? อืมแซมที่มาจากออสเตรเลียนะคะ มากับหลาน อืมอ้าว นึกว่าจะ stop แล้ว ยังไม่ stop มาข้างในก็เจียวจ้าวใหญ่เลย นี่ครอบครัวเขาทั้งนั้นนะคะเนี่ยที่อยู่ข้างหลังโอ้นั่นครับเด็กๆไปเล่นตรงโน้นเสียงดังเจียวจ้าวโน่นหลานกับเหลนเขาคุยกันอยู่ตรงโน้นเหลนโอเคนะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเยี่ยมดีใจใหญ่เลย ครอบครัวมาเจอกัน